ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย คือเหตุเกิดเนี่ยมันอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสาทรใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะต้องเนี่ยมีการเชื้อเชิญไปพูดคุยกับทางสำนักอนามัยกทมมาให้ความเห็นว่าจัดเลี้ยงที่โรงแรมอ่ะผิดหรือเปล่าอ่ะหลายๆคนบอกว่ามันก็ต้องผิดสิมาดูรายละเอียดกันว่าผบชนบอกว่าอะไรผบชนบอกว่าคืออย่างนี้ กลุ่มของดีเจมะตูมเริ่มต้นที่อะไรเริ่มที่ร้านอาหารบนโรงแรมบนดาดฟ้าโรงแรมก่อนแต่นั่งกินจนถึงสามทุ่มพอกินถึงสามทุ่มเสร็จปุ๊บเพราะว่าร้านเขาปิดสามทุ่มกลุ่มนี้เขาขึ้นไปต่อในห้องพักส่วนตัว อ่ะดังนั้นมันแตกต่างกันแล้วถูกไหมเพราะในร้านอาหารก็เป็นแบบหนึ่งคือกลุ่มนั้นเนี่ยในร้านอาหารคือสิบสี่คนในร้านอาหารพื้นที่ใช้สอยสี่ร้อยตารางเมตรมีคนมาใช้บริการทั้งหมดหกสิบห้าคนซึ่งต้องไปดูกฎแรกคือไอ้หกสิบห้าคนกับพื้นที่สี่ร้อยตารางเมตรเนี่ยมันสอดคล้องกับมาตรการที่เขาประกาศออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าข้อที่สองก็คือว่าหลังจากที่เขาปิดร้านก็คือร้านปิดตามมาตรการทุกอย่างกลุ่มของดีเจมะตูมของคุณมะตูมขึ้นไปเปิดห้องพักต่อนั่นก็คือเปิดห้องสูตรสามห้องพื้นที่ใช้สอยของสามห้องนี้สามร้อยห้าสิบเอ็ดตารางเมตรครับเป็นสูตรสามเบดรูมครับคือกว้างมากจริงๆและมีคนมาร่วมงานคือสิบสี่คนมีการเปิดประตูเข้าออกนะผบชนบอกยี่สิบหกครั้ง
โอ้โฮกว้างมาก เออ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องขอความเห็นจากทางเจ้าพนักงานสำนักอนามัยก่อนว่ารายละเอียดมันมีอย่างเงี้ยตำรวจก็บอกว่าคือจะถามว่าเข้าข่ายไม่เข้าข่ายตำรวจก็คงไม่รู้รายละเอียดเรื่องของการควบคุมโรคดีเท่ากับทางสำนักอนามัยดังนั้นขึ้นอยู่กับทางสำนักอนามัยจะให้เหตุผลจะให้ข้อมูลเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ
เบื้องต้นเนี่ย ในเรื่องการจัดงานวันเกิดเนี่ยมีการนัดหมายกันเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดสิบสี่คนนะครับก็ตรงนี้ต้องขออนุญาตเนี่ย เจ้าที่ตำรวจเนี่ยคงต้องขอฟังความเห็นของเจ้าพนักงานสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครนะฮะว่าเราก็จะเสนอข้อเท็จจริงเนี่ยให้ทางเจ้าที่ของสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครเนี่ยรับทราบแล้วก็ขอทราบความเห็นว่าพฤติการอย่างนี้เนี่ยมันมันเข้าข่ายการกระทำความผิดไหมนะฮะทางเมตรนะฮะ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมยังหนักอยู่นะคุณผู้ชมแปดร้อยสามสิบหกรายนะครับมันมาจากการที่ไปนี่คุณผู้ชมดูช่องกลางด้านล่างจอผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนคือเจ้าหน้าที่เขาไปวิ่งลงพื้นที่ต่างๆโรงงานต่างๆไล่ตรวจทุกคนหมดเลยคือเจ็ดร้อยเก้าสิบสามรายครับทำให้มีการติดรวมทั้งหมดแปดร้อยสามสิบหกรายนี่แหละก็คือว่ายังอยู่ในจุดที่ยังเสี่ยงอยู่นะยังน่ากลัวอยู่นะแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าตอนนี้มันระบาดไปทั่วแล้วหรือเปล่าแล้วแค่ยังไม่รู้ยังไม่ได้ตรวจผลหรือเปล่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามข้อสงสัยเรื่องนี้แหละครับ
เยอะเนาะ ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ